สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยที่ภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ โดยมาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุดสี่ห้า จุด เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดสามแปด จุด หรือคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่หก ล้านบาทค่ะ ถือว่าหุ้นไทยนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักค่ะ รับแรงซื้อนะคะ หุ้นในกลุ่มที่มี Market Cap ขนาดใหญ่ดันดัชนีค่ะ ทั้งนี้นะคะ มูลค่าซื้อขาย ห้า อันดับหลักทรัพย์นะคะ ที่ซื้อขายสูงสุดในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ หุ้นเดลต้านะคะ ปิดภาคเช้าที่ผ่านมา สองร้อยเจ็ด บาท บวกไป สิบสี่ บาท หรือว่าคิดเป็น เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย สามพันแปดสิบเก้า ล้านบาท ตามมาด้วยปตท.นะคะ ปิด สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ บวกไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยหุ้น True ค่ะ ปิด สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ บวกไป สิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันแปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ อันดับที่สี่ หุ้น เอส ซี บี ค่ะ เช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ปิด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท บวกไป สองบาท ห้าสิบ สตางค์ คิดเป็น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ และหุ้น Advance นะคะ เช้านี้ปิด สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ บวก สี่ บาท หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ ทิสโก้ นะคะ ได้ออกบทวิเคราะห์นะคะ ให้ความเห็นว่าคาดว่าหุ้นเทคที่ คาดว่าหุ้นเทคโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ จะส่งผลดีต่อราคาหุ้นเดลต้า ให้ฟื้นตัวนะคะ แม้ต่างชาติและกองทุนในประเทศยังขายปรับพอร์ตต่อเนื่อง ขณะที่นักลงทุนรอติดตามผลการประชุมเฟดและการเริ่มทยอยประกาศงบ Real Sector ในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยบล.ทิสโก้นะคะ ก็ประเมินแนวรับนะคะ หนึ่งพันสามร้อย จุดบวกลบแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกนะคะ ออกบทวิเคราะห์นะคะ ระบุว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยบ่ายวันนี้ค่ะ คาดว่าดัชนีปรับตัวขึ้นแรงนะคะ ทะลุไฮสัปดาห์ก่อน โดยมีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งนำโดยเดลต้าเป็นตัวหนุนค่ะ โดยมองกรอบดัชนีภาคบ่าย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดนะคะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ